สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเข้าป่ากันนะคะ ไปหาเห็ดโคนกันค่ะ ดูสิว่ามันจะมีหรือเปล่า ไปค่ะ อันนี้ก็เห็ดค่ะ กินไม่ได้นะคะ เห็ดอันนี้ ถ้าเพื่อนๆเจอหรือที่ไหนก็อย่าไปกินเชียวนะคะ อันตราย เราเจอเห็ดโคนแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยดีแล้ว นี่ เดินมาเกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะเจอ เพื่อนๆดู <laughs> เราเจอเห็ดจอมปลวก เห็ดชนิดนี้จะขึ้นตามจอมปลวกที่มันจะไม่มีตัวแล้ว เป็นเห็ดที่อร่อยที่สุดแล้วค่ะ เห็ดอันนี้ อร่อยกว่าเห็ดโคนอีก จะไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่ นานๆถึงจะเจอที ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน <laughs> เนื่องจากเดินมาหลายชั่วโมงแล้ว พักสักหน่อย หลงทางแล้วครับ <laughs> หาทางออกไม่เจอแล้ว น่าสู้เนอะเหนื่อย ถึงแล้วเพื่อนๆ เดินมา เกือบ 10 โลได้มั้ง เหนื่อยมาก นี่ค่ะ แล้วคนมาหาเห็ดเหมือนกัน ได้มาพอสมควร ไม่เสียเที่ยว นี่คือเห็ดที่เราได้มา หากันทั้งวันวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พรทิพย์ชาแนลค่ะ